แป๊ก ลุงว่าแกน่าจะช่วยแม่แกหน่อยนะ แกเหนื่อยนะรู้ไหม ทำคนเดียวเหนื่อยก็เหนื่อยทำทุกวันทุกวันส่วนเงินแกก็เอาไปใช้ แกคิดถูกแล้วเหรอที่ทำแบบนี้แป๊ก
ถ้าลุงสงสารแม่ฉันอะก็ไปช่วยแม่ฉันทำสิมายืนบ่นอยู่ตรงนี้แม่ฉันจะหายเหนื่อยไหมล่ะ
เรื่องเที่ยวมันไม่สำคัญหรอกนะลูก มาช่วยแม่ทำมาหากินกันเถอะลูกนะ
โอ๊ย แม่จะสาธยายอะไรให้มันเยอะแยะฉันบอกว่าไม่ช่วยก็ไม่ช่วยไงเรื่องหาเงินมาเป็นหน้าที่ของแม่ไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
วันนี้แม่ไม่ให้เองไปไหนทั้งนั้นน่ะ แม่ขายของมาแม่ก็เหนื่อยพออยู่แล้วอ่ะ เองช่วยแม่ทำงานบ้านบ้างสิ
โอ๊ย แม่จะห้ามอะไรนักหนาเนี่ยห้ามทุกวี่ทุกวันเลย ชาลี แม่บอกว่าไม่ให้ไปไง
โอ๊ย แม่
ไป ชาลี
สมน้ำหน้า